โอเคค่ะ วันนี้เราอยู่กับน้องโรสลี่คนดีคนเดิมของเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่หน้าเกมวิญญาณลี้ลับนะของค่าย พี จี นะ อ้าว เสียงดังมากเลยนะ อนุญาตลดเสียงนิดหน่อย อ้าว ทำอะไรนี่นะ อ่ะ ดูตารางการจ่ายกันก่อนเลยนะคะ ตารางการจ่ายมีลักษณะประมาณนี้เลย เป็นไฟน้ำ อ่ะ เกมนี้เคยอธิบายไปแล้วนะคะ scatter สี่ตัวเข้า free spin นะคะ อ่ะ วันนี้เรามีทุนอยู่ที่ สามพันสามร้อย นะคะ ขอเริ่มต้นที่ bet ห้านะคะ ไป ขอกดเองก่อนนั้นเพื่อนนะ เกมนี้นะคะ อย่างที่เคยบอกไปนะ ขอแค่มันไหลนะคะ มันจ่ายแน่นะ ขอแค่มันไหลนะ ขอให้มัน combo ต่อกันนะ มันจ่ายแน่นะ แต่ถ้ามันไม่ combo ต่อกันนะ คือมันไม่จ่ายนะ <laughs> ประมาณนั้นเลย มาดูกันว่าวันนี้เราจะหาช็อตเด็ดๆให้เพื่อนได้หรือเปล่านะ จะพยายามหาให้ได้นะ จะพยายามหาให้ได้นะ เอาช็อตเด็ดๆนะเพื่อนๆนะ เอาช็อตเด็ดที่สุดละกันนะ <laughs> ถ้าได้ช็อตเด็ดนี้เราพอเลยเนาะ <laughs> เกมนี้คือจ่ายจ่ายหนักนะ แต่ว่าถ้าไม่จ่ายก็คือแดกยับนะ เกมนี้นะ แบบเกมนี้นะ เป็นอีกเกมหนึ่งเลยที่จ่ายหนักนะ ตัวคูณมันจะคูณไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะเขาเพิ่มเป็น bet สิบละกันนะ เพื่อความไม่เสียเวลา เลย เราจะเล่น bet ห้ากับ bet สิบนะคะ วันนี้นะ เพราะทุนเรามาไม่นานนะ เดี๋ยวไม่ได้ เล่นได้นานนะคะ จะห้ามใจร้อนนะ ห้ามวู่วามใจร้อนนะสำหรับเกมนี้นะ จริง พี่ต้องห้ามวู่วามใจร้อนนะพี่ อ่ะพี่ต้องห้ามวู่วามใจร้อนนะ ถ้าพี่ใจร้อนเมื่อไหร่นะ หมดเลยนะ ประมาณนั้นเลย อ่ะ ไปกันต่อ ไปกันต่อ อึ๊บ แม่ เดี๋ยว เอ่อ อาจจะหา scatter ให้เพื่อนดูนะ กดจนกว่าจะได้ scatter นะ ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะ ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะ มาดูกันวันนี้ ไม่ จะได้เลยหรือเปล่าไม้นี้ ถ้าพี่ใจดีก็ให้มาเลยนะ <laughs> แหม่ไม่ต้องหวังนะ มาทรงนี้ แห้วชัวร์นะคะ ประมาณนั้นเลย combo ต่อได้บอก แม่ทำไมไอ้ต้นไม้ไม่มานะ ให้ต้นไม้มาเขาได้ combo ต่อนะเพื่อนนะเมื่อกี้ อ่ะเพิ่มเป็น bet ยี่ค่ะ มาดูกัน เราจะไปได้เท่าไหร่นะ bet ยี่นะ bet ยี่นะน้อง bet ยี่นะน้อง เอา bet นี้ไม่ได้ไปเป็นห้าสามนะเป็น bet สามนะ ไปเรื่อยเดี๋ยวบอกว่าไม่ใจร้อนไงไป bet สามแล้วนะตอนนี้นะ มาดูก่อน bet สามจะเป็นยังไงนะคะ อ่าลงมา bet ที่ไหมนะ อย่างที่บอกนะคะ เราจะเล่นสลับกันนะ จะได้แบบ กระจายความเสี่ยงเขาเรียกประมาณนั้น กระจายความเสี่ยงนะ จะเหรอวะ กระจายความเสี่ยงเหรอวะ อ่ะ bet สามค่ะ โอเค bet ดี้ค่ะ ไหลให้บ้างนะพี่ อย่าใจร้ายเลยนะ อย่าใจร้ายเลยนะ ใจร้ายเกิน เอาให้เพื่อน เราจะไปกันต่อนะ ขอช็อตไหลสวยๆนะ อย่าทำร้ายกันด้วยความสงสารเลย แล้วสู้กับมันดีป่ะเพื่อน ดูดิ หวบเลยนะหวบเลยนะหวบเลยนะ แล้วสู้กับมันดีป่ะ นี่หวบเลยนะ scatter ยังไม่เข้าเลยนะ มา โอ้โห เหลือจะเชื่อ เหลือจะเชื่อเพื่อนๆ โอ้โห ทำเกิน ทำเกินไป พี่เกินไปแล้วพี่ แม่ นี่มาดูดิ มันเกินไปปะ นี่ว่ามันเกินไปนะ นี่ว่ามันเกินไปนะ มันแบบมันเกินไปแล้วอะทำไมมันเป็นอย่างนั้นอะ เกมนี้แบบสุดๆเลย ไม่น่าอวยมันเลยนะว่ามันจ่ายนะ คือถ้ามันจ่ายมันก็จ่ายอย่างที่บอกนะ ถ้ามันจ่ายมันก็จ่าย ถ้ามันไม่จ่ายก็จะแดกงี้แหละนะเพื่อนๆ มานี้เลยอะ เราจะเทหน้าตักนะคะ เราจะเทหน้าตักนะ เรียกว่าเทหน้าตักละกัน ทำไมเกมนี้เป็นอย่างงี้ หน่อยวะ หน่อยวะเพื่อน เอามา เข้าสักทีโถเอ้ย เอามันจะให้เราคืนบ้างไหม ไปดูกันค่ะ ถ้าไม่ให้เราคืนเราคงจะต้องพอแค่นี้นะเพื่อนนะ ถ้าไม่ให้เราคืนคงคงต้องพอกันแค่นี้นะ คงไม่ไปต่อนะ คงไม่ฝืนนะ ไม่ไหวจริงนะ ไม่ไหวจริงนะ คงไม่ฝืนนะ อ่า เกมนี้ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ กิมมิกมันคือตัวคูณเพิ่มไปเรื่อยๆนะ ตัวคูณเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับเกมนี้นะ ตัวคูณจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ standard อยู่ที่แปดนะคะ ถ้าไหลก็จะคูณแปด คูณสิบหก คูณยี่สิบเจ็ด อะไรประมาณนั้นนะ ถ้าไหลนะเพื่อนนะ คือถ้ามันไม่ให้เราคอมโบเราคืนหรือแบบมันไม่จ่ายเราคงจะต้องพอแค่นี้นะเพื่อนนะคงไม่ไปคนไม่ฝืนไปต่อนะ แบบเล่นแล้วเสียสุขภาพจิตสุดๆเลยนะคะ <laughs> คงไม่น่าฝืนไปต่อแบบมันไม่ไหลนะ โอเค ตามนั้นเพื่อน ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ